เคยไหมอยากดูแลตัวเองแต่ไม่มีแรงบันดาลใจอยากช่วยเหลือใครๆแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงที่ผ่านมาพวกเราจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมพัฒนาอาสาจุฬาภรณ์ในชุมชนลงพื้นที่จริงจากใจสู่ใจด้วยเป้าหมายสร้างสุขภาพดีทั้งกายและใจโครงการอาสาจุฬาภรณ์ไม่ใช่แค่กิจกรรมเพื่อสุขภาพแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองและเปลี่ยนแปลงสังคมไปพร้อมกันปีนี้เรากลับมาเข้มข้นกว่าเดิมจัดเต็มด้วยเนื้อหาทั้งออนไลน์และ onsite และไฮไลท์ของปีนี้คือสุขภาพจิตที่พวกเรามักจะละเลยเพราะปัญหาของยุคนี้ไม่ใช่แค่ร่างกายแต่คือจิตใจด้วย mindset เชิงบวกสติสมาธิและการรับรู้อารมณ์ตัวเองพร้อมด้วยกิจกรรมพิเศษที่จะทำให้คุณมองเห็นตัวเองเข้าใจสุขภาพใจของตัวเองและก็ออกแบบชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปถ้าคุณพร้อมจะลงมือทำสมัครเลยตอนนี้ตามรายละเอียดที่อยู่บนหน้าจอโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายท่านจะได้ความรู้ได้แรงบันดาลใจและได้ของรางวัลมากมายร่วมเป็นพลังเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราและส่งต่อไปได้ทั้งประเทศ